ปลาอะไรก็ไม่รู้
ทำไมได้แต่ปลาอันเนี้ย
ไป
ถ่ายขอถ่ายรูปหน่อยดิ
สงสัยมันอยู่ตรงไอ้นี่อ่ะ
เกือบเที่ยงแล้วค่ะพ่อใหญ่เพิ่งทานข้าวเช้าค่ะเติมพลังสักหน่อยค่ะปลาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะวันนี้ เราก็เลยแบบเหมือนจะเริ่มหิวข้าวแล้วค่ะลมโชยดีมากๆเลยนะคะตรงนี้ค่ะนั่งริมคลองลมเย็นมากๆเลยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นหมายที่สามของวันแล้วค่ะเปลี่ยนหมายสามหมายแล้วค่ะวันนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ค่ะอุปสรรคก็ค่อนข้างเยอะค่ะเราก็เหมือนเดิมค่ะนั่งดูเรือชิวๆไปค่ะเรือขนทรายสวยมากๆเลยค่ะพ่อใหญ่ก็ยื้อเยอะไปค่ะที่เห็นอย่างนี้นี่ไม่ใช่ว่าได้ปลานะคะแต่ว่าเบ็ดติดนู่นติดนี่ค่ะอุปสรรคค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้แต่พ่อใหญ่ก็ไม่ย่อท้อค่ะ <laughs> หมายนี้นี่ไม่ได้มานานแล้วค่ะเป็นปีแล้วมั้งคะ นั่งหันซ้ายหันขวาค่ะ พ่อใหญ่ก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะ แต่ดีค่ะไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ ใต้สะพานลมโชยดีมากๆเลยค่ะ เหยื่อของเราวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อกุ้งค่ะ เหยื่อกุ้งฝอยค่ะ ก็หวังว่าจะได้กุ้งสักตัวนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหม <laughs> ขนาดปลายังไม่ค่อยได้เลยค่ะวันนี้ได้ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะลักษณะหน้าตาแปลกๆค่ะไม่เคยเห็นค่ะ ได้ก็เลยปล่อยเขาไปค่ะเพราะว่าก็ไม่เคยทานค่ะแต่พ่อใหญ่ก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะปลาที่ได้วันนี้อะค่ะ ได้แล้วได้แล้วค่ะ
ปลาว่ะ ปลาไปแล้วอ่ะ
จะบอกนะตัวเก่า
คนละตัวตัวใหญ่กว่า
ไหน อันนี้ตัวใหญ่กว่า
เนี่ย ปลาอะไรไม่รู้
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้เก็บแม่งเลยทีนี้
หันหันหันมาดิ ทำไมเงี้ยงมันยาวอย่างเงี้ย
ปลาอะไรไม่รู้
แปลกอ่ะ
เหมือนปลาม้านะตัวโคตรยาวเลยแต่เนื้อมันนะทางจะนิ่มอ่ะ เก็บเลย โอ้
กินได้เปล่า
ได้ดิ
กินได้ทุกอย่างเลยเนาะปลา
อืม
มันคือปลาอะไร ทำไมมันยาวอย่างนี้ ดูหนวดมันยาวมากเลย ปลาอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง ได้สองตัวแล้วตัวแรกปล่อยไป
จันโนดเขี้ยวอีกอะ
โอเค
ไปไปกูจะปล่อยมึงมึงไปบอกกุ้งให้มากินเหยื่อกูนะ
ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ได้หลายตัวแล้วเนี่ย เพิ่งเคยเห็นหนวดเขายาวมากๆเลยดูสิ หนวดยาวมาก
พูดมา
โอ้ย